ยิ่งใหญ่ค่ะ NIVEA is for Skin ค่ะ งานนี้นะคะเราจะพาทุกท่านค่ะ มาสัมผัสนะคะ พลังของผิวค่ะ และความมั่นใจนะคะ เพราะว่าผิวของเราค่ะ มีความหมายมากกว่าที่ทุกคนคิดแน่นอนนะคะ
ถึงต้องเป็น NIVEA is for Skin ต้องบอกว่าเราเป็นแบรนด์ที่อยู่บนโลกใบนี้เนี่ยมายาวนานนะคะ100 กว่าปีเลย เรามุ่งมั่นพัฒนาศึกษาและวิจัยเกี่ยวกับผิวมาเป็นอย่างดี ซึ่งต้องบอกว่าเวลาเราพูดถึง NIVEA is for Skin เราทำความเข้าใจว่าเรามองว่าผิวเนี่ยไม่ใช่แค่อวัยวะปกคลุมร่างกายแค่นั้น หรือให้การปกป้องกับร่างกายของเรา แต่ผิวยังมีส่วนสำคัญในการแสดงความเป็นตัวตน แต่ละคนมีความเป็นตัวตนที่แตกต่างกัน แต่ละคนมีความมั่นใจจากผิวที่มี
นีเวียเทศไมรอน โฟร์ทณัฐวรรธน์และ4EVE ค่ะ และนี่คือเทศไมรอน โฟร์ทณัฐวรรธน์และ4EVE Friends of Nivea ค่ะ
สวัสดีครับทุกคนครับผมเทศไมรอนนะครับผมวันนี้มาในฐานะ Friend of House Nivea ครับผมสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมโฟร์ทณัฐวรรธน์นะครับFriend of Nivea นะครับผมฝากตัวด้วยครับผม
ได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเรา 4EVE ค่ะ
ขอเสียงปรบมือและกรี๊ดดังๆนะคะ อีกสักครั้งค่ะ ให้กับ Friends of Nivea นะคะ เทศไมรอนค่ะ โฟร์ทณัฐวรรธน์ค่ะ และ4EVE ค่ะ ในวันนี้นะคะพวกเราทุกคนนะคะอยู่ในงานมหกรรมผิวครั้งยิ่งใหญ่เลยนะคะ เป็น NIVEA is for Skin ค่ะ กับเหล่าตัวแทนผลิตภัณฑ์ระงับกลิ่นกายนะคะ NIVEA และ Nivea Men นะคะที่ผ่านมาค่ะ เราจะได้เห็นนะคะเป็นผลงานโฆษณานะคะของทุกท่านแล้วนะคะ Nivea Men Cool Kick Roll On ค่ะของ Nivea Gen ใหม่นะคะ จะเป็นอย่างไรบ้างค่ะ
ครับผมจริงๆนะครับผมสำหรับNivea Roll-On Gen ใหม่เนี่ยคือฝาของผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ มันจะทำมาจากพลาสติกที่ผ่านการรีไซเคิลมามากถึง
ค่ะ
69%
ค่ะ ถือว่าเป็นการรักโลกประการแรกเลย
ไม่ใช่ 69 นะครับ 96%
ค่ะ 96%
ชัดเจนครับ
ใช่ใช่
ค่ะ
เลข
96%
ค่ะ
มาสลับกันนิดหน่อย
ใช่ค่ะเป็นตัวเลขที่เพิ่มขึ้นทันทีนะที่นี้นะคะเป็น
นิดหน่อย ใช่ครับผม 96%
96% นะคะ 96% เลยแล้วยังไงต่อคะน้องโฟร์ค่ะ
ใช่ครับอยากจะเสริมนิดนึงจากที่พี่เทศพูดไปใช่
ค่ะ
ครับผม
ไหมครับทำมาจากฝานีเวียเนี่ยทำมาจากพลาสติกรีไซเคิล 96%แล้วครับ
ค่ะ
จากเดิมเนี่ยเขาหมายถึงว่าเขาทำจากเขาเรียกว่าอะไรนะจากเดิมเนี่ย อันใหม่กับอันเดิมใช่ไหมอันใหม่เนี่ยเขาทำเขาเรียกว่าอะไร
ค่ะค่ะ เป็นพลาสติกที่
ไซเคิล
เออ
รีไซเคิลแล้วค่ะ
เออ มากกว่าเดิม
ค่ะ
22%นะครับผม
สามารถลดการใช้พลาสติกได้มากกว่าเดิมถึง 22%
ใช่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 เออหาคำอยู่ครับใช่
อ่า
ค่ะนอกจากทำจากพลาสติกรีไซเคิลแล้วนะคะก็ยังลดการใช้พลาสติกเพิ่มเติมนะคะเป็นการรักโลกเพิ่มเติมนะคะเพิ่มมากขึ้นถึงอีก
ครับผม
22% ครับ
22% นั่นเองนะคะจ้ะ
เสริมด้วยได้ไหม
ได้เลยค่ะสาว
ว่าตัวขวดเนี่ยเขาก็ปังไม่แพ้กันเลยค่ะ เพราะเขาว่าลดวัสดุจากแก้วเนี่ยถึง 18%เลยค่ะ แต่ว่าคุณภาพเนี่ยไม่ลดแน่นอนบอกเลยว่าหอมสดชื่นได้รักทั้งโลกแล้วก็ได้รักตัวเองด้วย
ถูกต้องนะคะขออนุญาตนะคะรัก
ยอดมาก
Friends of Nivea ของเราทุกท่านด้วยนะคะอย่างที่บอกไปค่ะ Nivea ของเรานะคะรักโลกแน่นอนค่ะเพราะว่าช่วยลดโลกร้อนนะคะจากการใช้พลาสติกนะคะที่ผ่านการรีไซเคิลค่ะได้มากถึง 96% นะคะอย่างที่น้องเทพไมเราได้บอกไปนะคะแล้วก็สามารถลดการใช้พลาสติกนะคะได้มากถึง
เคล็ดลับความมั่นใจเหรอครับผม
22
สำหรับผมเนี่ยมันก็ต้องเป็นการดูแลตัวเองครับผมออกกำลังกายให้สม่ำเสมอผมว่ามันต้องดูแลร่างกายแล้วก็ดูแลจิตใจครับผมก็จริงๆผมก็พยายามออกกำลังกายอาทิตย์ละอย่างน้อย5ครั้งครับผมพยายามให้ใช่ครับผมให้สม่ำเสมอ
ค่ะ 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 5 ครั้งต่อสัปดาห์ค่ะ ค่ะ
แล้วเมื่อไหร่ที่ผมอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้แบบขี้เกียจไม่อยากจะไปผมก็จะใช้วิธีอันนี้คือเคล็ดลับเลยนะ
ค่ะ
จะใช้วิธีแบบ positive self talk กับตัวเองก็คือแบบว่าเหมือนเป็นแรงบันดาลใจให้กับตัวเอง
ค่ะ ค่ะ
บอกว่าแค่ครึ่งชั่วโมงนะวันนี้คือกินข้าวก็ยังกินได้แบบออกกำลังกายครึ่งชั่วโมงอย่างเดียวก็ทำได้ครับ
อืม ค่ะเพื่อเป็นการ cheer up ตัวเองให้มั่นใจมากยิ่งขึ้นใช่ไหมคะนอกจากนั้นยังมีเคล็ดลับอะไรอีกไหมคะน้องเทศค่ะ
ใช่ครับผม นอกจากนั้นนะครับผมหลังจากที่เราทำการออกกำลังกายเนี่ยตัวเราก็ต้องหอมสิครับผม
ค่ะ ถูกต้อง
ซึ่งเราก็ได้มาจาก Product Nivea Cool Kick Roll On ครับผม
ค่ะ นั่นแหละนะคะอีกหนึ่งตัวช่วยเป็นเคล็ดลับความมั่นใจนะคะของเทศไมรอนเลยนะคะน้องโฟร์ล่ะคะ
ใช่ครับเช่นกันครับความมั่นใจ ผมคิดว่าความมั่นใจของผมเกิดจาก สุขภาพภายในครับแล้วก็ผิวพรรณภายนอกด้วยครับก็บำรุงด้วยNivea
ค่ะ
Extra Bright ครับผมจะเป็น
ค่ะ
ผมจะเป็นคนที่จะร้องเพลงแล้วก็เต้นด้วย
ค่ะ
เวลาแบบว่าจะแบบว่าโชว์เนี่ยจะชอบใส่แขนกุดใช่ไหมแล้วรู้สึกว่าความมั่นใจอ่ะเวลาเราแบบยกวงแขนอะไรเงี้ยท่าเต้นอะไรเนี้ยมันมีหลายท่าที่ต้องยกวงแขนมัน
ค่ะ
สาวๆได้เป็นเหมือนกันครับ เพราะว่าต้องดูแลให้มันแบบว่าให้มัน bright ให้มันสว่างกระจ่างใสอยู่เสมอครับผม
ค่ะนะคะนี่คือเคล็ดลับนะคะความมั่นใจของน้องโฟร์นั่นเองนะคะเราบรรดาสาวๆ 4EVE กันบ้างนะคะมีเคล็ดลับความมั่นใจยังไงบ้าง
4EVE ก็มีเหมือนกันค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ
พลังแห่งความมั่นใจของพวกเรานะคะ ก็คือการดูแลตัวเองให้ดีและก็เตรียมพร้อมอยู่เสมอค่ะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นซ้อมร้องซ้อมเต้นค่ะ แล้วก็ดูแลร่างกายตัวเองให้แข็งแรงค่ะ เพราะว่ายิ่งเราดูแลร่างกายตัวเองเราดีแค่ไหนค่ะ ความมั่นใจเราก็จะเพิ่มขึ้นเท่านั้นค่ะ แต่ที่สำคัญค่ะพี่มามันคืออะไรคะ
แน่นอนว่า เราต้องมี Nivea Pearl and Beauty Roll On ไว้อีก item หนึ่งเลยค่ะ เพราะว่าเขาช่วยเสริมความมั่นใจให้พวกเรามากๆเราจะทำงานทั้งวี่ทั้งวันซ้อมเต้นจนเหงื่อออกยังไงเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
แต่กลิ่นกายก็ยังหอมละมุนเสมอ เพราะว่ามี item ตัวนี้เนี่ยแหละค่ะ ที่สำคัญนะคะ เขายังช่วยให้ผิวใต้วงแขนเนี่ยค่ะเนียนใสขึ้นอีกด้วยค่ะ ฝากทุกคนไว้ด้วยนะจ๊ะ
ค่ะ
ใช่และนอกจากนั้นยังไม่พอนะคะ พลังความมั่นใจของพวกเราเนี่ยคือการได้เป็นตัวของตัวเองค่ะ แล้วก็ไม่กลัวที่จะเปล่งประกาย
เท่านั้นนะคะ 14-16 มีนาคมนี้นะคะ ที่สยามสแควร์บล็อกไอของเรานะคะ ให้ Friends of Nivea ของเรานะคะ ฝากงานนี้ไว้กับทุกคนหน่อยดีกว่าค่ะ
ได้เลยครับทุกคนก็อยากจะฝากให้ทุกคนมางานนี้นะครับผมซึ่งเป็นอีเวนต์ใหญ่ของปีครับผมของ Nivea ก็คืองาน NIVEA is for Skin นะครับผมทุกคนก็จะได้มาเข้าใจว่าพลังของผิวของแต่ละคนนี่มันมีอะไรบ้าง แล้วมันก็จะมีกิจกรรมสนุกๆรอคนอยู่นะครับ วันศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้นะครับผมมากันเยอะๆครับ
ค่ะ
ครับผมก็ตามที่พี่เทศบอกเลยครับ ก็มาสนุกกันได้ครับ นอกจากจะมีเขาเรียกว่าไงนะการดูแลผิวพรรณทาง
ค่ะ
ภายนอกแล้วครับ ก็จะมีทางภายในโดยการมีอย่างเย็นนี้จะมี4EVE กับ Atlas มาโชว์ครับ
ใช
แล้วก็อีก
่
2 วันก็จะมีศิลปินมากหน้าหลายตาเวียนกันมาโชว์ให้ทุกคนสร้างความสนุกได้กันครับผมก็เชิญมากันครับ
ค่ะ ได้เลยค่ะ
ใช่ค่ะ บอกเลยว่างานนี้ไม่เหมือนใครแน่นอน NIVEA is for Skin นะคะ อีเวนท์ที่ไม่ใช่แค่การเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ แต่ว่ายังพาทุกคนได้ไปสัมผัสพลังของผิว เพื่อจะทำให้ทุกคนมั่นใจมากขึ้นอีกด้วยค่ะ ก็งานยังมีอีก 2 วันนะคะ ถึงวันที่ 16 นี้ค่ะ สามารถมาเยี่ยมชมบูธได้หรือว่าใครที่ไม่สะดวกมานะคะ ก็ติดตามผ่านทางไลฟ์ในโซเชียลมีเดีย NIVEA Thailand ค่ะ
ค่ะ Friends of Nivea ของเรานะคะ ได้มาชวนทุกท่านมางานแล้วนะคะ ยังไงทุกท่านนะคะ มากันเยอะๆนะคะ มาสัมผัสความหมายของผิวนะคะ และความมั่นใจค่ะ ไปกับ NIVEA is for Skin นะคะ ตั้งแต่วันที่ 14 ถึง 16 มีนาคม
Skin นะคะเรียกได้ว่าเป็นมหกรรมผิวครั้งยิ่งใหญ่นะคะนีเวียมาด้วยนวัตกรรมสำหรับผิวเรียกได้ว่าแทบจะทุกส่วนของร่างกายเลย Face Care นะคะ Face Cleansing ผลิตภัณฑ์ดูแลผิวหน้านะคะ ดูแลผิวกาย ดูแลผิวปกป้องแสงแดด แล้วก็ผิวใต้วงแขนด้วย เรียกได้ว่าเรามีความเข้าใจในผิวว่าไม่ใช่แค่เป็นอวัยวะปกป้องร่างกาย แต่ยังผิวที่สามารถสะท้อนความเป็นตัวตนของคุณ ให้คุณได้มั่นใจออกไปใช้ชีวิต เพราะนีเวียเนี่ยเราคิดค้นนวัตกรรมเพื่อทำงานร่วมกับผิวของคุณ แล้วทำให้คุณเนี่ยออกไปใช้ชีวิตได้อย่างสนุกสนานอย่างเต็มที่ในวันนี้ แล้วก็เป็นการเปิดตัว Friends of Nivea อีกมากมายด้วยค่ะ
โฟร์ทดูแลส่วนไหนเป็นพิเศษคะ
อะไรครับ
ดูแลส่วนไหนเป็นพิเศษของเรา
ใต้วงแขนนะครับหรือว่าจักรแร้ของเรานี่เองครับ
ไอ้ท่ายอดฮิตหนูเหรอ
อะไรครับ ใช่แล้วใช่แล้ว
มันมั่นใจยังไงบ้างคะ
ใช่มันทำให้เรามั่นใจจากภายในครับผมสู่ไปสู่ภายนอกเลยครับถ้าเรามีเขาเรียกว่าอะไรน้องแบบ เขาเรียกว่าวงแขนที่มันแบบว่าหอมแล้วก็กระจ่างใสทำให้ในชีวิตประจำวันเนี่ยเราใช้งานง่ายขึ้น
รู้สึกไงบ้างเรามาเป็นครอบครัวนี้
ก็ดีใจครับขอบคุณมากที่เลือกเป็น Nivea Extra Bright นะครับก็จะพยายามเรียกโปรโมทอย่างดีเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
อาอายเป็นตัวแทนของ
ค่ะ
นี้เป็นไงบ้างกับได้มาเป็นครอบครัว
ค่ะยินดีมากเลยค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะที่เลือกพวกเรา4EVE ก็จริงๆ 4EVE ใช้นีเวียกันอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าด้วยความที่เราต้องเคลื่อนไหวบ่อยเนาะแล้วก็อยู่หน้ากล้องต้องเจอแดดอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องดูแลทั้งผิวกายผิวหน้ารวมไปถึงผิวใต้วงแขนด้วยค่ะ เพราะว่าเวลาเต้นอะไรเงี้ยเราโชว์ผิวใต้วงแขนท่าไหนมันก็ต้องแบบพร้อมเปล่งประกายเสมอค่ะ
มั่นใจเลย
ใช่ค่ะ ต้องมีความมั่นใจพกไว้ขึ้นเวที
เราเป็นรุ่นพี่
ผมเป็นรุ่นพี่
ใช่เรามาก่อน
เราดูแลพี่แล้วเหรอ
เรามานิดนึงอ่ะเป็นไงบ้าง
ผมดูแลก็วงแขนเหมือนกันครับผมจริงๆวันนี้ผมมาของNivea Men Cool Kick ครับผมซึ่งก็เน้นความ cool เน้นความเท่เน้นความมั่นใจครับผมแล้วสำหรับผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบออกกำลังกายชอบเหงื่อออกครับผมก็พอมี Nivea Men ก็รู้สึกมั่นใจว่าจะหอมทั้งวัน ก็พยายามอยู่ครับพี่
แผนการตลาดของนิเวียปีนี้เป็นยังไงบ้างครับตอนนี้
ก็ปีนี้ต้องบอกว่าเรารุกตลาดดิจิทัลอย่างมากขึ้นนะคะ เรียกได้ว่าทุกๆผลิตภัณฑ์เราเน้นหนักในเรื่องของนวัตกรรมนำเสนอนวัตกรรมที่ตอบโจทย์ทุกคนนะคะที่มีความต้องการที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นอยากจะต้องการผิวกระจ่างใสผิวเรียบเนียน หรือว่าผิวกายที่ glow ฉ่ำเด้งหรือแม้กระทั่งใต้วงแขน ดังนั้น มีนวัตกรรมที่ดีตอบโจทย์คนไทยทุกๆกลุ่มนะคะไม่ว่าจะเป็น gen ไหนเราก็มีหมดแล้วก็ยังเรื่องของคอนเทนต์ต่างๆ รวมไปถึงการมี Friends of Nivea เพื่อมาสื่อสารให้กับแฟนๆนะคะ ได้เข้าใจว่ามีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างที่จะเหมาะกับทุกๆคนทำให้ทุกคนเนี่ยได้มีคุณภาพผิวที่ดี ผิวเป็นธรรมชาติในแบบของตัวคุณเอง แล้วก็ออกไปใช้ชีวิตได้อย่างมั่นใจเต็มที่ค่ะ
ให้ทั้งสามคนฝากครับให้มาเป็นครอบครัวนีเวียกับเราเริ่มจากพี่
ฝากกิจกรรม
ครับผมก็ฝากกิจกรรมนะครับ Nivea is for Skin นะครับ จัดวันที่ 14 นะครับถึง 17 เลยก็จะมีอ๋อ16
ค่ะ
ขอโทษขอโทษ3วันครับก็14 15 16 ครับ ก็จะมีบูธอย่างนี้ครับ แล้วก็จะมีศิลปินมากหน้าหลายตานะครับ มาโชว์ให้ทุกคนดูครับผมก็ฝากกิจกรรมนี้ไว้ด้วยครับ
ค่ะ และนอกจากนี้นะคะก็ขอฝาก Nivea Deo ด้วยนะคะ รวมไปถึงมาเป็นครอบครัว Nivea กับพวกเรากันเยอะๆนะคะ เพราะว่านอกจากจะได้รักตัวเองแล้วเนี่ย เราได้รักโลกด้วยค่ะ
ครับผมก็อยากจะฝากอีเวนต์ Nivea is for Skin นะครับผมซึ่งทุกคนมาก็จะเข้าใจว่าพลังของผิวของตัวเองนี่มันมียังไงบ้างครับผมก็ วันศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ใช่ไหมครับผมมากันเยอะๆนะครับ
ไม่มีแล้วค่ะ ก็เรียกได้ว่าอยากให้ทุกคนมาสนุกกันนะคะ กิจกรรมยังมีอย่างต่อเนื่องมาถ่ายรูปมาลองผลิตภัณฑ์ แล้วก็มาทักทายศิลปินที่ทุกคนชื่นชอบนะคะ มาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกันกับนีเวียค่ะ
อินเสิร์ตค่ะ